มื้อนี้เฮ็ดเมนูทอดหมูสามชั้นกรอบๆนะครับ กินกับอ่าปลาร้าสับและก็ต้มหน่อไม้นี่ครับ เป็นหมูสามชั้นเอ่อส่วนเอ่อพวงนมมันนะตรงท้องมันนะเนาะ นี่ครับ มีเคล็ดลับวิธีทอดให้มันกรอบๆให้มันเหลืองๆน่ากินครับ ขอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวหั่นกัน เอาครึ่งหนึ่งพอ เดี๋ยวกินไม่หมดอยู่คนเดียว นี่ครับวิธีหั่นผมหั่นให้มันบางๆแบบนี้นะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะ เวลาเราไปทอดมันจะได้กรอบๆ ยิ่งได้บางเยอะแค่ไหนการทอดยิ่งกรอบง่ายที่สุดนะครับ เอาเส้นสั้นมั่งเส้นยาวมั่งนะครับนะ เส้นสั้นนี่มันก็ ง่ายต่อการกินเนาะ ก็เบื้องหน้าตามันสิออกมาเป็นยังไงครับ หมูทอดกรอบๆเหลืองๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำแจ่วปลาร้า กับต้มหน่อไม้ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการหมักครับ รสดีครับ ซอสฝาเขียวครับ ตอนนี้เราก็ซาวก่อนนะครับ <laughs> ซาวให้มันเข้ากัน ทอดหมูนี่เราต้องรสเฮ็ดรสชาติอ่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าให้มันเค็ม อย่าให้มันเอ้ยรสจัดเกิน เดี๋ยวมันเค็มแล้วมันจะกินไม่ได้ ต้องอ่อนก่อน ยังไม่หมดนะครับ เคล็ดลับของการทอดให้มันเหลืองให้มันกรอบน่ากิน ยังมีเคล็ดลับอีกสุดท้ายอยู่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่แป้งครับ แป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบแป้งอะไรก็ได้นะครับนะ ยกเว้นแป้งสปริงสอง ไม่ต้องใส่หลายนะครับ ใส่พร้อมเคลือบเคลือบไอ้ ตัวหมูซิ แล้วเวลาไปทอดมันสิออกมาเหลืองน่ากินครับ ไปเรียบร้อย ตอนนี้เขาก็ไปตั้งหม้อตั้งกระทะได้เลยครับ เตรียมทอดได้เลย ครับ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดได้ที่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมเสียบหมูใส่เลยนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ ใส่ทีละน้อยน้อยนะ ใส่ทีละนิด ทอดสักสองรอบพอความทำเยอะ ครับ ตอนนี้ผมก็ทอดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ มาเบิ่งกันว่าสิเป็นยังไงครับ ว้า นี่ เห็นไหมครับ เหลืองน่ากินป่ะครับ นี่ครับ โอเค นี่น่าจะได้แล้วนะ แต่ว่าหนังไม่กรอบอ่ะ มาครับ ทอดหมูกับ ปลาร้าสับกับต้มหน่อไม้นะครับ กินข้าวน้ำกันครับ นี่ หมู อืม อืม กรอบคัก ฟังเสียงเลย หน่อไม้มาจากชัยภูมิครับ ปลาร้านี่ก็มาจากชัยภูมิแหละ อืม กรอบค่อย อืม สุดยอด กรอบไว้ก็กรอบลายก็บ่ไหว เอาแบบนี่พอดีดี หน่อไม้นี่เขาเอิ้นหน่อไม้ถุงนะบ้านผมนะ มันเป็นวิธีการถนอมอาหารของคนอีสาน บ้านอื่นเขาอาจจะใส่ปิ๊บไว้เนาะหน่อไม้ปิ๊บเขาเอิ้นเนาะ <laughs> บ้านผมเอิ้นหน่อไม้ถุง พอต้มแล้วก็ใส่ถุงมัดปากดีๆบางบ้านเขาก็ต้มแล้วก็ใส่ปิ๊บอัดปิ๊บไว้ กินได้เป็นปีครับบ่เสีย ขนาดในห้างยังมีครับหน่อไม้แบบนี้นะ หน่อไม้ถุงในห้างก็มี สุดยอดอาหารอีสาน ปลาร้าสับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและมาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแค่มีนะ คลิปนี้ก็มุ้ยอย่างว่าอะไรเจ็บคอ เอาละคลิปนี้สั้นๆนะครับนะเดี๋ยวขอขอตัวกินข้าวให้เสร็จก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแทมีขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ